สิ่งหนึ่งที่พระอาจารย์บอกลูกศิษย์ก็คือที่ผมได้ยินมานะครับ ให้หาธรรมะไม่ให้หาพระอาจารย์
โอ้นี้
ไม่ให้ยึดถือตัวพระอาจารย์ด้วยซ้ำ
ตอนแรกก็ไม่ปฏิเสธ ให้เขามาบางคนก็มาด้วยความ เห็นว่าท่านเก่งท่านมีชื่อเสียงมีอะไรมาอันนี้
ครับ
ตัวเขาเองไม่ไม่ใช่ความผิดอะไรไม่น่าห่วง
ครับครับ
อยู่ที่ตัวตัวพระเองเนี่ย ก็ยกตัวอย่างไว้เหมือนสี่คูณร้อยวิ่งสี่คูณร้อยเนี่ยเขาเป็นไม้หนึ่งใช่ไหมเขาเป็นไม้หนึ่งวิ่งมาเขาส่งไม้มาหาเราแล้วนะมาอยู่ในสำนักนี้เหมือนว่าเขามาอยู่กับเราแล้ว
ครับ ครับ
เราเป็นพระสงฆ์ก็ต้องส่งต่อให้เขาเป็นไม้ที่สามคือพระธรรม นะพอเขาถึงพระธรรมปุ๊บแล้วก็ไม้ต่อไปก็คือเข้าถึงพระศาสดา
อ๋อ
อ่าเป็นสี่คูณร้อยเมตรหน่อยแต่ถ้าเราไม่ส่งไม้ต่อไม่วิ่งต่อเราจุดอยู่แค่นี้ปุ๊บ
อ๋อ
เออเขาก็จะเขาก็จอดอยู่เพียงแค่พระสงฆ์
เขาก็จะมายึดติดกับตัวพระ
ไม่เขาจอดอยู่แค่ไม้สองไม้สองคือพระสงฆ์แล้วเป็นพระกอพระขอด้วยไง
อ๋อไม้สอง ฮะ ฮะ
เขาก็จอดอยู่แค่นี้แล้วถ้าพระ กอพระขอทำไม่ดีปุ๊บเขาก็ต้องเกิดบรรยากาศเหมือนที่คนไทยเราเป็นโอ้ศาสนาเสื่อมไม่ศรัทธาไม่เริ่มใสแล้วเดี๋ยวนี้อย่างงุ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่ะพวกก็ต้องโทษเพราะว่าไม้สองไม่ยอมวิ่งต่อใช่ไหมแต่ถ้าไม้สองพระสงฆ์วิ่งต่อก็ส่งไปต่อที่ไม้สามก็คือพระธรรม
อ๋อ พระธรรม
อ่าแล้วพระธรรมก็คือมีลักษณะต่อไปก็เข้าถึงองค์พระศาสดา
ครับ
นะเพราะพระศาสดาเป็นผู้ที่นำธรรมะเนี่ยมาตัดมาสอนมาแจกแจงมาจำแนก
ครับ
นะก็เข้าสู่เส้นชัย